สวัสดีครับท่านผู้ชม มากันกับข่าวใหญ่สะเทือนเศรษฐกิจโลก ยุโรป อิจฉาไทย อยากเข้าอาเซียน หลังเศรษฐกิจยุโรปพังยับ โอ้โห ก็พาดหัวข่าวก็โดนแล้ว ก่อนอื่นเรามาย้อนไปทำความรู้จักกับยุโรป ทวีปที่เคยเป็นศูนย์กลางแห่งความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมก่อน ว่าตอนนี้กำลังเจอกับอะไร ทำไมอาเซียน ภูมิภาคที่เคยถูกมองว่า แค่ตลาดเกิดใหม่ วันนี้ถึงกลายเป็นความหวังใหม่ ที่ยุโรปต้องมองหา ต้องพึ่ง ต้องเข้าหา ภาพมันชัดมากครับ ขณะที่สหภาพยุโรปและยูโรโซนกำลังเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่สูงเกินเป้า การเติบโตของ จี ดี พี ที่ซบเซาจนแทบยืนไม่ไหว คาดการณ์ยูโรโซนโตเพียง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ปีหน้า เงินเฟ้อเกือบ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงกันข้ามกับอาเซียนที่กำลังพังงาดขึ้นแรงกว่าค่าเฉลี่ยโลกถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะอาเซียน ห้า ที่คาดว่าจะโตถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับ ความต่างระดับฟ้ากับเหว ที่ทำให้ยุโรปต้องเร่งกระชับความสัมพันธ์กับอาเซียนแบบไม่เคยเป็นมาก่อน และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกภาวะยุโรปอิจฉา และบทบาทของไทยในฐานะที่เป็นประตูทองของภูมิภาคที่โตเร็วที่สุดบนโลกใบนี้ครับ การบอกว่าเศรษฐกิจยุโรปพังยับ อาจฟังแรง แต่พอดูตัวเลขจริง ๆ มันก็แรงจริง ภาวะเงินเฟ้อสูงเกินเกณฑ์ สองเปอร์เซ็นต์การเติบโตทางเศรษฐกิจอ่อนแรง การลงทุนชะลอตัว ความน่าดึงดูดของยุโรปในฐานะตลาดโลกลดฮวบ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณชัดว่ายุโรปกำลังติดลม และสิ่งนี้คือความท้าทายหนักที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ปัญหาใหญ่สุดคือ stagflation เศรษฐกิจซบแต่เงินเฟ้อยังสูง ชัดเจนมากครับว่าอำนาจซื้อหาย การลงทุนหาย ความมั่นใจหาย แล้วยุโรปเป็นแบบนี้เพราะอะไร ก็เพราะชุดปัญหาโครงสร้างเต็มคันรถ หนึ่ง. วิกฤตพลังงานจากสงครามยูเครนทำให้ต้นทุนพุ่งทุกอุตสาหกรรม สอง. ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ กำแพงภาษีเพิ่ม การค้าสะดุด สาม. ประชากรสูงวัยหนี้สาธารณะล้น เป็นภาระระยะยาว พูดง่ายๆก็คือ เครื่องยนต์ยุโรปกำลังรวนทั้งระบบ ดังนั้นยุโรปต้องหาตัวช่วย หาเครื่องยนต์ใหม่ และเครื่องยนต์นั้นก็คืออาเซียน ฝั่งอาเซียนตอนนี้เหมือนดาวรุ่งขาขึ้นแบบสุดทาง ไอ เอ็ม เอฟ บอกเองว่าเศรษฐกิจอาเซียนโตเร็วกว่าค่าเฉลี่ยโลกกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คาดว่าจะเป็นภูมิภาคที่โตเร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ปัจจัยหนุนก็ใหญ่ทั้งนั้น ประชากร หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน วัยแรงงานเพียบ กำลังซื้อเพิ่ม บริษัทต่างชาติย้ายฐานผลิตตามยุทธศาสตร์ China Plus One เอ อี ซี และ อาร์ อี ซี พี ทำให้เกิดตลาดเดียวที่เชื่อมกันทั้งภูมิภาค ยุโรปจะนิ่งเฉยไม่ได้อีก เลยต้องรีบรื้อฟื้นการเจรจา เอฟ ที เอ อาเซียน อี ยู ที่หยุดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า แถมต้องทำ เอฟ ที เอ เป็นรายประเทศ เช่นเวียดนาม เพื่อแทรกตลาดเข้าทีละจุด ทั้งหมดนี้คือความจริงที่ชัดว่ายุโรปจำเป็นต้องง้ออาเซียน แล้วไทยล่ะ อยู่ตรงไหนในเกมนี้ แม้ว่า จี ดี พี ไทยจะโตช้าสุดในอาเซียน ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ไทยยังคงเป็นประตูทองของยุโรปแบบที่เลี่ยงไม่ได้ เพราะไทยคือศูนย์กลางทางภูมิศาสตร์ ระบบโลจิสติกส์แข็งแรง โรงงานแน่น ยุโรปใช้ไทยเป็นฐานผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์มานานแล้ว ใครอยากเข้าตลาดอาเซียนแบบเต็มระบบต้องผ่านไทย และนั่นคือเหตุผลที่ อี ยู ต้องเร่งเดินหน้า เอฟ ที เอ ไทย อี ยู ไม่ใช่แค่เพื่อไทย แต่เพื่อดึงทั้งอาเซียนเข้ามาในกำมือ สถานการณ์ตอนนี้บอกชัดว่าไทยและอาเซียนมีอำนาจต่อรองสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ เราไม่ใช่ผู้ตามอีกต่อไป แต่เป็นผู้กำหนดเกมการเชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างภูมิภาค ปรากฏการณ์ยุโรปอิจฉาไทยไม่ใช่คำพูดสวยหรู แต่มันคือผลลัพธ์ตรงจากความต่างทางเศรษฐกิจ ยุโรปที่เคยรุ่งเรืองกำลังสะดุด อาเซียนกำลังผงาด และไทยก้าวสู่การเป็นหัวหอกสำคัญของภูมิภาคอย่างเต็มตัวครับ เรียกได้ว่าไทยเรากลายเป็นหัวหอกสำคัญของอาเซียนไปแล้วนะครับเนี่ย คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ